คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ต้องนี่เลย OverTopup ฮะ ร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมาย แอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ EAFC ก็มีบริการเติม FC Point ในราคาสุดคุ้ม หากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผมสำหรับ FC ยี่สิบห้า บริการเติม FC Point ก็มาแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับและคุณกำลังอยู่กับเกม FC ยี่สิบห้า กลับมาอยู่กับ โรนัลโด้ จูเนียร์ ซีซั่นที่สอง part ที่หนึ่งนะครับและก่อนที่ไปรับชมไม่อย่าลืมมาเชิญกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer ครับ part นี้ก็ขอหนึ่งร้อยไลค์เช่นเคยครับและขอคนหนึ่ง sub พาช่องผมไปถึง สามหมื่น Subscribe ด้วยนะครับผมใครยังไม่กดก็รบกวนครับกดให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมซีซั่นที่แล้วนะครับผมเราก็จบกันไปกับ Sporting Lisbon แล้วนะครับได้แชมป์ลีกนะครับผมแล้วก็อีกถ้วยหนึ่งคือ ยู ซี แอล นะครับผมก็ double แชมป์ไปนะครับผมในซีซั่นแรกของโรนัลโดจูเนียร์ครับผมในซีซั่นที่สองนี้เราจะได้ไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่าก็ไปรับชมพบกันเลยดีกว่านะครับผมไปฮะกด end season เลยครับผมเอาล่ะครับคุณผู้ชมครับและนี่ฮะในที่สุดครับเราก็ได้สัญญามาแล้วจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคุณผู้ชมครับตอนแรกขอไปแสนห้าครับแต่เราได้มาแค่ค่าเหนื่อย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะครับผมด้วยความที่ว่าเราทำ chip shot ไม่สำเร็จนะถ้าทำเสร็จนี่อาจจะได้แสนห้าก็ได้นะครับผมพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมไปฮะสัญญาสองปีนะครับผมเขาก็เซ็นกันสั้นๆเท่านั้นนะครับผมได้เลยฮะสองปีก็สองปีวะไปครับลุย เอาละครับผมเราก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใครมารับอโมริมหรือเปล่าว่าแล้วฮะเราได้ร่วมงานกับอโมริมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไม่รู้ว่าตอนนี้นี่แมนยูมีนักเตะเป็นยังไงบ้างนะไม่ได้เช็คเลยครับผม ขอเบอร์เจ็ดเดี๋ยวจะมาเอาเบอร์เจ็ดจังหวะนี้ เออเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเบอร์ครับคุณผู้ชมฮะ และนี่ครับคุณผู้ชมมีข่าวมาครับผมโรนัลโดจูเนียร์ครับผมมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีคอมเมนต์ข้างล่างครับบอกว่ามันเป็นจะเป็นการย้ายที่ดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะครับเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้แคสเปอร์และขออนุญาตเลยครับคุณผู้ชมฮะอยู่ที่นี่ครับผมเราจะมาใส่เบอร์เจ็ดนะครับผมเพราะว่าพ่อมาที่นี่ก็เป็นเบอร์เจ็ดเรียบร้อยแล้วต่อจากที่อยู่สปอร์ติ้งลิสบอนใส่เบอร์ยี่สิบแปดนะครับผมอยู่ที่นี่ก็แน่นอนครับผมเบอร์เจ็ดต้องเข้าครับจังหวะนี้ เอาละครับผมและโจชัวเซอร์เซ่นะครับผมย้ายไปที่อีโอลิมปิกลียงนะครับผมหกสิบล้านนะครับผมก็ถือว่าโอเคฮะคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่หกสิบล้านเลยนะก็คือน่าจะมาแทนทางด้านของโรนัลโดจูเนียร์นั่นแหละครับผมที่เข้ามาแทนนะครับก็ต้องมีตัวออกไปนั่นเองนะครับเอาละครับคุณผู้ชมก็มาถึงการซ้อม session แรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม let's go อ่าละครับคุณผู้ชมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมได้ A ทั้งหมดสามอันเลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับผมฟอร์มดีต่อเนื่องฮะในการฝึกซ้อมครับเอาละครับคุณผู้ชมและเกมแรกครับผมจะมาในศึก pre-season นะครับจะเจอกับยูเวนตุสครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าครับมาดูครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมีใครบ้างนะครับผมมีนักเตะใหม่เข้ามาหรือเปล่าไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับผมไม่รู้ว่าแมนยูชุดนี้จะเป็นยังไงครับผมออกมา เกมนี้เรตติ้ง เจ็ดจุดห้า ครับผมแล้วก็ ครองตำแหน่งให้ได้นะครับผมสองครั้งนะครับแล้วก็ intercept บอลให้ได้สองครั้งครับจัดไปครับเลย วี อาร์ จบเดียวไงฮะดึงมาแล้วดึงมาแล้วยังไงต่อดึงดึงแล้วคืนดึงแล้วคืนคืนแล้วไปบอลมาต่อนี้เบรเมอร์จุดนี้โรนัลโดจูเนียร์ตัดได้ครับสวยเอาละครับแล้วโรนัลโดจูเนียร์มาแล้วมาแล้วตบมาต่อบอลที่วัตกินวัตกินจูเนียร์ยิงเองเลยลูกนี้ก็โอ้โห เชเบเร่ครับผมมารับไว้ได้ และบอลโยนข้ามมาครับบอลไหลมาต่อนี้บอลมาที่เบรเมอร์เบรเมอร์จ่ายมาต่อครับบอลเนี่ยฟาโจลี่ฮะเดี๋ยวตัดได้อยู่ครับไปฮะเอาละ จังหวะนี้โรนัลโดจูเนียร์ tackle มาได้ครับผมแล้วก็บุกมาหลุดมาต่อนี้ก็ปั่นไปตรงนี้ก็ได้อยู่ ได้สิวันเรียบร้อยผมโอ้โห วู้ฮู้ เต็มตัวสู้ โอ้ใส่กูต้องไปเป็นกองหน้าแทนแล้วมั้ง แบบนี้ โอ้โหเนี่ยบอลนี้ตัดมาได้ครับผมยิงจังหวะแรกอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแต่บอลหลุดมาจังหวะนี้ก็โอ้โหซัดได้สบายๆครับ แต่ทีนี้ไหลมาต่อบอลไปที่คอสติก คอสติกเจ้านี้มียึกยักซักผ้าสองสามทีครับผมแล้วก็วิ่งมาเองก็ดึงมาต่อนี้เปิดเข้ามาเจ้านี้โรนลโดโผล่คืนไม่ได้แล้วก็โอ้โหชิบหายเกือบโดน แอสติกเจ้านี้ว่าไงฮะแอสติกเจ้านี้ดึงมาแล้ว แล้วไหลมาต่อครับบอลมาถึงเจ้านี้โรนัลโดจูเนียร์ก็ต้องคอยไล่บ้างครับแล้วบอลนี้แน่โดนยิงไก่ลูกนี้โอเคยังไม่ตรงกรอบครับไหลไปต่อครับบอลมาที่เมสันเมาส์ครับส่งมาจังหวะนี้บูโน่ฟนัส โรนัลโดจ่ายขึ้นมาต่ออูกาเต้ครับอูกาเต้แทงมาต่อนี้สวยครับและบอลแทงมาต่อครับบูโน่มาถึงโรนัลโดปั่นขวาโชว์ลูกนี้ก็โอ้โหเชเวลีเย่เซฟได้ครับ และมีการเปลี่ยนตัวครับคุณผู้ชมฮะฝั่งเราฮะเอาทางด้านของคิมมิดครับเข้ามาแทนแดนกอครับโอ้โหมีคิมมิดด้วยเอาเรื่อง อ่าโรนัลโดจูเนียร์จะเปิดมาลูกนี้แล้วโขกไปต่อที่ลินเดเลิฟโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหแล้วบอลนี้คิมิดมาแล้วคิมิดเจ้าเนี้ยไงฮะคิมิดเปิดมาต่อโรโดล้ำหน้าโอ้โห ส่งมาต่อคิมิดครับ มาที่เมสันเมาส์เมาส์จะลงมาต่อฮะโรนัลโดครับโรโดจะได้ไปแล้วเจ้านี้แล้วก็เปิดไปต่อที่โอลี่วัดเก้นโขงลูกนี้ก็โอ้โหชนอีกทีโอ้โหล้ำหน้าด้วยครับไม่ได้ครับ เอาละครับมาครับแรดฟอร์ดเจ้านี้ไงฮะแรดฟอร์ดเจ้านี้ไงเห็นโรโดอยู่แล้วก็ยกมาต่อคิมิดได้ไหมได้ไหมคิมิดโป่งไปต่อโอ้โหล้ำหน้าอีกแล้วครับ บอลมาถึงเจ้านี้แรดฟอร์ดจ่ายมาต่อเมสันเมาส์เมาส์มาต่อให้ที่คิมิชคิมิดมาที่โรโดโรโดยิ้มมองแล้วมีมีขวาลงปั่นดูลูกนี้ก็โอ้โหเชฟเวลีเย่เอาอีกแล้วครับ แล้วบอลนี้โรนัลโดเปิดมาต่อในโรลี่วัตเกนโอ้โห ชนคานอีกแล้วครับท่าน และก็หมดเวลาครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะยูเวนตุสเป็นสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหยูเวนไม่กล้าบุกเข้ามาเลยครับผมยูเว่แทบไม่มีโอกาสได้ยิงเลยครับ อ่าโรนัลโดจูเนียร์ก็ถือว่าเปิดตัวได้ดีครับผมมาถึงก็ทำประตูได้เลยนะครับ เกมนี้เรตติ้ง แปดจุดห้า ผมหนึ่งประตูวิ่งทั้งหมด สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรครับผมวิ่งยับอยู่เหมือนกันนะ เอาละครับและเกมเจอกับแอตเลติกคลับเดี๋ยวผมขออนุญาตซิมแมตช์ไปเลยนะครับผมเพราะว่า pre-season เนี่ยเราจะเล่นแค่สามเกมนะครับผมแล้วผมขอเล่นแค่สองเกมเท่านั้นในคลิปนี้นะครับโอ้โหโดนไป สามหนึ่ง ครับผมบอกเลยจกจก <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมฮะและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม Official นะครับผมเซ็นทางด้านของบูโน่กิมไรส์เข้ามาในราคา เก้าสิบเอ็ด ล้านนะครับโอ้โหเอาเรื่องฮะกองกลางอย่างเดือดและเมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นนะครับผมเพื่อนรักอย่างโยเคเรสนะครับผมย้ายไปลิเวอร์พูลครับโอ้โหเช็ดแม่เพื่อนรักเพื่อนร้าย ไปทีมคู่แข่งซะละ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมและเกมสุดท้ายของคลิปนี้ครับผมเราจะไปเจอกับโรม่าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าครับเอาละครับแล้วก็ตอนนี้นักเตะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็กองหน้ายังเป็นวัตกินคนเดิมนะครับผมแต่เราต้องมาเล่นกับแดนกอร์กูไม่เข้าใจครับมีบูโน่กิมไลท์กับบูโน่เฟอร์นันเดสแล้วทำไมไม่เอาพวก ซี ดี เอ็ม ตัวเทพๆลงมาเลยครับผมแล้วก็เอาบูโน่มายืนใกล้เรานะครับผมดันเอาแดนกอร์มายืนกับกูนี่นะแล้วก็จะทำอะไรได้ครับน่ะเอาละยังไงก็ไปดูพร้อมกันดีกว่าครับผมว่าผลออกมาจะเป็นเช่นไรครับจะรอดหรือเปล่า เอาแล้วก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer ครับ ถือว่าได้นักเตะดีเข้ามาครับผมอย่างบูโน่กิมเบไลท์ครับกองกลางก็ถือว่าแน่นขึ้นเยอะครับ เอาว่าไงอาโมริมฮะ ฟอร์มในวันนี้วันนี้เรตติ้ง เจ็ดจุดห้า ผมคอร์สบอลสำเร็จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แอสซิสต์ให้ได้หรือยิงหนึ่งประตูครับจัดไปครับลุย แดนกอครับแล้วก็แทงมาต่อเลยเจ้านี้กูว่าแล้วครับผมแค่นี้แม่งก็จ่ายพลาดครับแดนกอ มาถึงจุดนี้บอลมาต่อที่โรโดครับโรโดจุดนี้ยังไม่ได้คืนก่อนเลยครับค่อยๆเล่นกันไปเจ้านี้บอลมาที่แดนกอต่อตบมาต่อบูโน่บูโน่จุดนี้เอาไงมีช่องมีช่องนี้บอลที่โรโดไม่ได้ครับโอ้โหแม่งโดนเบียดบีบโคตรเร็วเลยบอลนี้ยกเข้ามาต่ออยู่นี่โรโดจับแล้วก็ยิงกันลูกนี้เรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะโอ้โหเอาอีกแล้วฮะโรโดจูเนียร์ ก็มาดิครับ โอ้โหเนี่ยบอลเจอนี้ครับผมแดนกอยกมาต่อนี้โรโดพักแล้วก็ ซัดสายตรงนี้โอ้โหเสาแรกก็เต็มข้อล่อเต็มแข้งจริง
What a goal.
นี่ครับไปอย่างเดียวเท่านั้นนะ แล้วก็มาต่อนี้โรนัลโด โรนัลโดจะนี้ต่อขึ้นมาก่อนนะบอลมาถึงนะบูโน่กิมไรซับ แล้วก็มาถึงตรงนี้สวยแดนกอแดนกอเลือกยิงตรงนี้โอ้โหแล้วก็จะซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหอุตส่าห์วิ่งลุกขึ้นมาครับ แล้วบอลนี้โดนหัวทีขึ้นมาผมก็มีตัวรับอยู่แต่ก็มงไว้ไม่ได้ผมแดนกอบอลมาที่เฮอร์โมโซครับ ไหลมาต่อนี้บอลมาที่ซูเล่มาไฮเทียนดากอบบาซันดี้ครับดอบิกมาต่อนี้บาซันดี้และไหลมาต่อบากาโน และแทงมาแล้วจุดนี้ช่องมาแล้วจุดนี้ยิงเลยโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ What? What the fuck? โอ้โหเปิดช่องตรงกลางอะ
Well, here it is again.
โอ้นี่ครับบอลจีแล้วโอนาน่าเปิดช่องไว้ให้เขาปั่นเนื้อลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ
Once he gets onto it,
อ่าบอลมาต่อนี้โอลิวัตกินครับ วัตกินตบมาต่อบอลมาที่โรนัลโดครับเดี๋ยวนี้โดนดึงหนึ่งฮะไม่เป็นไรคืนก่อนเลยแล้วกันแล้วบอลนี้บูโน่ฟนาแทงมาต่อบอลที่โรนัลโดโรนัลโดลงมาต่อวัตกินสวยวัตกินตัวยิงแล้วลูกนี้ก็โอ้โหข้ามคานวัตกิน บอลมาต่อจังหวะนี้ไหลมาต่อเฮอร์โมโซครับ ไม่คิดจะมีใครจะไล่เข้าบอลหน่อยเลยหรือไงครับ บอลมิเซลสกี้ครับเดี๋ยวนี้บาซาดี้ บาซาดี้แทงมาต่อโอ้โหดูดิครับมันง่ายเกิน ฝั่งเราเปลี่ยนโต๊ะผมเอาแดนกอออกก็ส่งการาโชเข้ามานะครับ ฝั่งตรงข้ามเอาโจต้าเข้ามาด้วยฮะ แล้วบอลจะเปิดมาต่อก็โค้มาเจ้านี้เมสเมาได้ครับบอลมาแม่นด้วยที่หน้าของโรนัลโดโรนัลโดมองแล้วจะวัดกินไปครับเอาละวัดกินไปฮะวันเดียววันนี้วัดกินลุยลุยเลยวัดกิน โรลี่วัดกินเรียบร้อย สองประตูต่อหนึ่งครับผม เออมันต้องอย่างงี้สิวะ โอ้โหเนี่ยบอลจะเยอะโรนัลโดจูเนียร์แทงมาอย่างสวยแล้ววัดกินนะวิ่งหลุดเดี่ยวมาเลยนะจังหวะนี้ก่อนที่จะซัดลูกนี้ไม่พลาดครับ
Well, here it is again, and it's all Onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
สวยงามมากวัดกิน
What an emphatic finish that is.
ตอนนี้แมนยูต้องคอยกดดันบ้างแล้วนะครับผมไม่งั้นบอลแม่งเลยมาแบบนี้อันตรายสวยครับอาราบา แล้วบอลโค้งมาต่อนี้ได้อยู่ครับบอลมาที่โรนัลโดครับ โรนัลโดมองแล้วแล้วก็ยกข้ามมาต่อนี้ฮะแม่นแม่นแล้วก็ยังล้ำหน้าอยู่ดีครับโอ้โห และฝรั่งเปลี่ยนตัวมาเอาชนะของมาตายเดเล็กเข้ามาแทนวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับ
Just went too early.
เอาละบอลมาต่อจากนี้ก็แทงมาที่เดโก้โจต้าโจต้าจะจ่ายลงมาต่อครับโรนัลโดต้องคอยช่วยวิ่งไล่อยู่ครับบอลจะอย่าปล่อยให้ตรงกลางมันลงแล้วบอลแทงมาต่อนี้ฮะบอลมาเทียบโปลิตาโนและยิงลูกนี้โอ้โหโอ้โหลูกนี้ โอ้ยังเอาเรื่องเอาเรื่องจัดแล้วบอลนี้ยิงลูกนี้โอ้โหยังเซฟได้แล้วหัวทิ้งไปเลยครับจังหวะนี้โอ้โหเยี่ย บอลนี้โรนัลโดตัดได้สวยครับแล้ววัดกินวัดกินมารอแล้วเดี๋ยวนี้วัดกินมาแล้วเดี๋ยวนี้โอ้โหก็ยังเปิดไม่ไม่ดีครับแล้วบอลมาต่อเนี้ยแรดฟอร์ดได้อยู่ครับ แล้วบอลลงมาต่อเจ้านี้สวยครับบอลมาจ่อนี้บูโดกินมายิงลูกนี้ก็โอ้โหไรอันเซฟได้ครับ
Well, that just about keeps his team in the chance, but are they
แล้วบอลนี้โรนัลโดจูเนียร์เปิดมาต่อก็แดดฟอร์ดยิงคนเดียวโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โห
Full credit.
และก็หมดเวลาครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะโรม่าด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ
Well done.
วู้ฮู
They were the top play, but they were the better side over the ninety minutes, and they fully deserved their victory today.
้ เกมนี้เรตติ้ง เก้าจุดหก ครับผม หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์นะครับ โอ้โห เป็นไง วิ่ง สิบหกจุดหนึ่ง กิโลครับ อย่างเดือดเบอร์เจ็ดคนนี้ เอาละครับ คุณผู้ชมมา part นี้เราก็จบกันไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อดีกว่าว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเอาใครเข้ามาบ้างนะครับผมจะมีนักเตะเทียบๆเข้ามาอีกหรือเปล่าก็รอลุ้นแล้วกันนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้นี่ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมมีหน้าที่เป็นผู้เล่นอย่างเดียวนะครับผมก็เล่นให้ดีที่สุดนะที่เหลือเขาจะเอาใครเข้ามาก็แล้วแต่เขาละกันนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละฮะก่อนจะจากกันไปก็ผมรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยละกันครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับผมไม่ทันไรที่เราเข้ามาก็บอกเลยว่าฟอร์มเราก็ดีใช้ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับโรนัลโดจูเนียร์ซีซั่นที่สองนี้กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมบอกเลยว่าทีมนี้นี่คุณผู้ชมก็ชอบกันอยู่แล้วแหละผมรู้ละเอาละแล้วเดี๋ยวไว้พบใหม่ part หน้าคุณผู้ชมแล้วเจอกันนะครับ